สวัสดีครับวันนี้มาพบกับรู้ใช้อย่างเซียนพ่อเรียนมาใน
สวัสดีค่ะ
EP ที่ 14 แล้วนะครับผมในวันนี้
สี่ใช่ค่ะสีแดงแรงฤทธิ์นะคะวันนี้
มาโชว์เสื้อใหม่
ใช่ค่ะ isuzu บางทรายนะจ๊ะ
โชว์เสื้อใหม่นะ บางทรายบางทรายบางทรายนะครับผมนะฮะจะซื้อรถทั้งทีต้องซื้อที่isuzu บางทรายนะครับผมนะฮะมันมีเรื่องหนึ่งครับที่หลายๆท่านออกรถใช้รถไปแล้วเซลล์ลืมบอกหรือบอกไปแล้วแล้วลืมคือในเรื่องของอุปกรณ์ช่วยเหลือในการถอดล้อ
บางทรายค่ะ ไม่ทราบ ถอดล้อใช่ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นตัวแม่แรง
ค่ะ
นะครับผมตัว
ไขควง
ไขควงหรือตัวเหล็กต่อถอดล้อนะครับว่าอยู่บริเวณไหนในแต่ละรุ่นนะเดี๋ยววันนี้จะพามาชี้จุดกันครับว่าในแต่ละรุ่น
ใช่ค่ะ
4 ประตูแคปแล้วก็ MU-X
MU-X
อยู่ตรงไหนกันตามมาดูกันเล
ไปเลยค่ะ
ย
ค่ะแล้วรุ่นแรกที่จะพามาดูนะคะก็เป็นในรุ่น4ประตูนะคะอุปกรณ์นะคะก็จะอยู่ด้านหลังนะคะเบาะโดยสารด้านหลังนะคะโดยจะมีเชือกอยู่ตรงนี้นะคะเราก็ดึงเชือกได้เลยนี่นะคะพับเบาะลงมาอย่างนี้อุปกรณ์นะคะจะอยู่ทางด้านหลังนะคะก็จะมีหมดเลยค่ะ ค่ะและสำหรับในรุ่น Space Cab นะคะก็จะอยู่ที่เบาะแคปนะคะใต้เบาะแคปแล้วก็สามารถยกเบาะแคปขึ้นมาได้เลยนะคะก็จะมีช่องอยู่ด้านล่างเนาะใต้เบาะแคปนะคะอุปกรณ์ก็จะอยู่ภายในนี้ทั้งหมดค่ะ
และสำหรับในรุ่น Isuzu Mu-X นะครับผมตัวอุปกรณ์ช่วยเหลือฉุกเฉินจะอยู่ด้านท้ายรถจะมีกล่องและช่องอยู่ทางด้านในมานี่เดี๋ยวต้นพาไปเปิดให้ดู เปิดประตูฝาท้ายมานะครับบริเวณตัวด้านหลังก็จะมีกล่องและมีฝาปิดแบบนี้นะครับให้เราทำการดึงเปิดออกมาง่ายๆเลยนะครับแล้วก็ด้านในจะมีตัวช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับจะเป็นตัวต่อล้อแล้วก็ตัวแม่แรงต่างๆอยู่ในด้านในนี้เลย ส่วนรูช่องในการเสียบเอาล้ออะไรหรือยางอะไรลงนะครับจะอยู่บริเวณตรงกลาง ตรงนี้เลยนะครับให้ต่อเหล็กนะครับผมซึ่งเดี๋ยวจะบอกว่าในถุงนี้มีอะไรบ้างนะครับแล้วก็นำมาเสียบเข้าแล้วก็ไขล้อลงได้เลยครับ สำหรับในซองช่วยเหลือนะครับก็จะมีอะไหล่หรืออุปกรณ์ช่วยเหลือต่างๆดังนี้นะครับก็จะมี ประแจปากตายเบอร์ 10 และเบอร์ 12 นะครับ ตัวคีม งับนะครับ ตัวไขควงสามารถกลับด้านได้นะครับเป็นหัวแบนแล้วก็หัวสี่แฉกนะครับ ตัว ขันน็อตล้อนะครับตัวบล็อกถอดล้อแล้วก็ตัว เหล็ก 4 ชิ้นในการต่อแล้วก็หมุนเพื่อจะนำตัวล้ออะไหล่ออกมาครับผม
นี้เหรอ
เอาฝึกเข้าไปถอดล้อให้เป็นยางแตกที่ไหนจะได้ไว้เปลี่ยน
โอ้ยหนูก็กินข้าวลิงที่นั่นแหละถ้ายางแตกที่ไหนอะ
<laughs> เดี๋ยววันนี้ต้องฝึกน้องถอดล้อกันนะครับอุปกรณ์มีแล้วก็ต้องฝึกวิธีการทำให้เป็นนะครับผมส่วนคราวหน้าคลิปหน้ามีอะไรเดี๋ยวติดตามกันได้ใน EP 15 นะครับ
โอเคค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
ก็จะมีไขควง ประแจปักตายไม่ไขควงอุ้ยเอาใหม่